สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูมันครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการขุดมันครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศการขุดมันครับ อันนี้จะเป็นมันตุลาครับ อายุก็จะประมาณ หนึ่งปีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะหัวใหญ่ขนาดไหนครับ ครับ นี่ครับสภาพหัวมัน หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่ อันนี้มันราคาเท่าไหร่นะตอนนี้
สองบาทยี่
สองบาทยี่ อ๋อ อันนี้ลานเล็กเหรอ
มันเล็ก
อ๋อลานใหญ่ราคาน่าจะเกือบสามบาท
มันใหญ่ก็น่าจะได้ เท่ากันนี่แหละมันรวม
นี่ครับมัน อันนี้เอาเอารถตักมาตัก นี่ครับ คือจะเอารถตักมาตักครับ เข้าถึงไร่เลยครับ สะดวกสบายครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นคลองมัน ที่ใช้รถไถครับ ไถขุดขึ้นครับ แล้วก็ใช้คนมา กองไว้ครับ จะสะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาดูมันกันครับ นี่ครับ หัวใหญ่หรือเปล่า
นุ่งเขียว
นี่ครับ โอ้โห สวยเลยครับ
กันละมาหาเอ้ย
อันนั้นกำลังจะขึ้นมันอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่ขึ้นมันไปส่งครับ นี่ครับ น้องแซมสันก็จะดื้อครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูการขึ้นมันกันครับตอนนี้ นู่นครับกำลังขึ้นอยู่นู่นเลยครับ ก็ออกไปประมาณหนึ่งรถแล้วครับ ประมาณสี่ตันได้ครับ ก็ใช้รถอีแตนครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศการขึ้นมันครับ
โอ้ยมันหัวหน่อย คนบ่เบิ่งหลายดอกมันมันหัวมันใหญ่
นู่นครับ เดี๋ยวมาดูมันครับอันนี้มันจะหัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับกองมัน
บ่ขึ้นฟ้าเห็ดเว้ยเห็ดมันออกหลาย
ฮะเห็ดออกอ่ะ
ท้ายเห็ดน่ะ
หมู่บ้านเรามาไทยเอาตอนได้ตังไว้ตัวโปเตเตเป็นยังไง
ฮะ อืม
เงาบ่ไงนึง
อืม แขนสั้นสั้นอย่าดื้อ
บ้านนั้นก็โซ่ปุ๋ยพร้อมติ
โอ้ปุ๋ยขายปุ๋ยป่ะนี่
ออกออกรถหนึ่งแล้วนะ
บ่เห็นบ่ปีนั้นพ่อใหญ่เจิดไปขายฮอดลำ
ครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูบรรยากาศบนรถครับทีนี้ นี่
คือเบิดเร็วเถอะเด้อ
เต็มรถนี้ก็จะประมาณสี่ตัน
ว่าได้หลายๆได้หลายแม่น
เป็นไงของไงทั้งหลัง
กว่าครับสี่ตันกว่า
ฮะ
ของไงทั้งข้างหมดเลย ของเอง
โอ้เจ้านี่ก็ต้องหัวหนักดีเนาะ
เออกล่องไหม
หัวสั่นหัวปุ่มไหม แต่เอาขึ้นบัดจะตั้งก็บ่นักก็ได้แม่มา ตาว่า
เห็นกรอบ
มันก็สี่หาอะไรอย่างเดียวเนาะ อืมถือว่าใช้ได้เยอะราคามัน ถ้ามันรวม
บอกลงว่าอยู่
สองสองบาทกว่า
อยู่บ้านละบ้านเล่าหน้าร้านสองบาทห้าสิบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือหยัง
หน้าร้านมันไหม ไปอยู่บนยี่หานบอก
โอ้
อยู่นี่มันอัน สองบาทที่สิบห้ามันดีนี่
อันนี้เนื้อเนื้อที่ก็จะประมาณหนึ่งงานครับ
หน้าร้านนี่เตีย
หนึ่งงานก็ออกไปหนึ่งรถแล้ว
ตามห้อง
ประมาณสี่ตันกว่า
ตามลง
น่าจะประมาณ หกเจ็ดตันได้ครับ
เกี่ยวเขาแล้วก็เริ่มขึ้นต้น
งานหนึ่ง
เพราะว่าบ่มีมันเด้บัดนี้
แล้วผมก็ไม่ได้ไป ไม่แล้ว หมดที่ไม่ก็แล้วราคายืนกัน
นี่ครับจะกองใหญ่มาก กองนี้ก็จะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยโลได้ครับ ดูครับมันโอ้โห หัวใหญ่มากเลยครับนี่
หนึ่งสองสาม กูก้มหอดกูให้แม่ก็กูยกขึ้นได้ หายใจเศร้าทำหานี่
คลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับ ช่อง Phuwadon Channel ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ